สวัสดีครับ มื้อนี้ครับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์พาไปอัปเดตเบิ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ มีนบุรีแครายนะครับ อัปเดตช่วงรามอินทราไปหามีนบุรีนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นพร้อมๆ กันครับพ่อจ้อย ตามไปครับพี่น้อง ตามไปครับ ช่วงสถานีก็ก่อสร้างไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แต่ละสถานีนี่ครับ คืบหน้าไปหลายแล้วครับ ครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงข้ามทางด่วนรามอินทรานะครับ เลียบด่วนหรือทางด่วนรามอินทรานะครับ กับแนวก่อสร้างโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ พาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งกับบางจุดบางช่วงหลายๆ จุดหลายๆ หม่อง ตามพ่อจ้อยมาครับพี่น้อง เดี๋ยวพานำไปเบิ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงสถานีก็ต่อคานเชื่อมต่อกับสถานี วางโครงวางหลังคาแล้วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้พี่น้องได้เห็นแล้วครับ กับสถานีโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ ใหญ่โตครับแต่ละสถานี ไปครับ นำไปกับพ่อจ้อยไปอัปเดตเบิ่งของก่อสร้างสถานีกับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมๆ กันครับ ว่าคืบหน้าไปจักเปอร์เซ็นต์แล้วครับ บางจุดบางช่วงก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเสาเทตอม่อนะครับ โอ้ ช่วงนี้ขึ้นหนาตึบเลยครับนี่ น่าจะเป็นช่วงก่อสร้างสถานีครับพี่น้อง ตามพ่อจ้อยไปเบิ่งครับ กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู บางจุดบางช่วงพ่อจ้อยก็ขออภัยเด้อครับ ภาพอาจสิสะท้อนแสงแหน่นิดนึงเนาะครับ นี่ครับ ขึ้นคานเทเสาตอม่อยาวแล้วครับพี่น้อง แต่ละสถานีแต่ละจุดก็ก่อสร้างใหญ่โต นี่ครับ แต่ละสถานีใหญ่โตมโหฬารอีหลีครับพี่น้อง กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ เบิ่งเอาครับ ใต้สถานีกว้างขวางใหญ่โต นี่ครับ วางคานยาวแล้วครับ รอใช้รอเบิ่งครับพี่น้อง บางจุดบางช่วงก็ครับ วางคานเต็มแล้วครับ ถึงช่วงกลางช่วงคานนะครับ ยาวนะครับ จุดใดก่อสร้างล่าช้าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างแล้วนะครับ ได้ใช้แน่นอนครับพี่น้อง กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ จุดใดช่วงใดที่คืบหน้า พ่อจ่อยก็เคยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เบิ่งโลดครับ สถานีแต่ละสถานีใหญ่โตมโหฬารครับ ไปครับพี่น้อง นำไปเบิ่งฮอดมีนบุรีพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวพ่อจ่อยพาไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง กว้างขวางใหญ่โต เส้นนี้เริ่มต้นที่มีนบุรีนะครับ ไปเชื่อมต่อกับสายสีส้มมาสิ้นสุดอยู่แยกแครายนะครับ กับโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ เป็นระบบรางเดี่ยวนะครับ วิ่งข้ามคานนะครับ กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเส้นนี้ครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง กับแนวสถานีครับ ใหญ่โตมโหฬารทุกสถานีครับ ของสายสีชมพู แครายนะครับ มีนบุรีแครายนะครับ กว้างขวางใหญ่โตครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันกว้างขวางนะครับ สถานีก็กว้างขวางไปตามถนนนะครับ นี่ครับ รูปแบบราง พ่อจ่อยพาอัปเดตยาวๆ นี่ครับ ช่วงสิข้ามแยกมอเตอร์เวย์นะครับ ช่วงไปหาหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ช่วงนี้วางคานยาวแล้วครับ เหลือแต่คานกลางนะครับ คืบหน้าไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูเส้นนี้ครับ มีนบุรีแครายครับ ไว้ใส่ขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ ตรงไปพุ้นละครับ ข้ามมอเตอร์เวย์ไปหาช่วงแฟชั่นไอแลนด์นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตให้เบิ่งช่วงหน้าแฟชั่น ว่าคืบหน้าไปฮอดไสกับแนวก่อสร้างรางและสถานีครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ยาวครับ แต่ละสถานี โอ้ สถานีนี่ยาวใหญ่ครับ ช่วงหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับพี่น้อง นี่ครับ กว้างขวางใหญ่โตอีหลีครับพี่น้องเอ้ย มื้อใดสิแล้วเนาะ สิพาไปนั่งไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกับการก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ นี่ครับ ช่วงหน้าแฟชั่นเลยมานี่ครับ กับจุดก่อสร้าง ตั้งเสายาวแล้วครับตั้งเสาตอหมอเหลือแต่วางคานนะครับ เลยมานิดหน่อยช่วงหน้าจะ ไปหา โรงพยาบาลนพรัตน์ กับ ช่วงแยกเข้าสวนสยามนะครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวพ่อจอยพาไปอัปเดต ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็น ไปพร้อมๆกันนำกันกับแนวก่อสร้างสายสีชมพูครับยาวๆครับพี่น้องมื้อนี้ พุ่นละไปฮอด มินบุรีพุ่นละครับพี่น้องตามไปครับ เบิ่งเอารถครับพี่น้อง นี่ครับช่วงโค้ง เลยหน้า แฟชั่นไอแลนด์มา จุดเชื่อมต่อไปหามอเตอร์เวย์กับข้ามแยกไปหานวมินทร์เนาะครับ ช่วงแถวก่อนสิข้ามแยกโรงพยาบาลนพรัตน์เนาะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไว้ขวาออกไปสวนสยามมุ่งหน้าตรงไปก็ มินบุรีครับ เบิ่งแนวก่อสร้าง รถไฟฟ้าครับ สายสีชมพูนะครับเป็นโมโนเรลนะครับ วิ่งระบบรางเดียวสวนกันนะครับ ขอมล้านเนี่ยครับขอมคาน เลียนยาวๆนะครับ สายมินบุรีแครายนะครับพี่น้อง กับการก่อสร้าง รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูเส้นนี้ครับ สวยงามใหญ่โตกว้างขวางครับ ตามไปครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อจอยพาไปเบิ่งใกล้ๆจะ
จุดนี้เป็นจุดข้ามแยก ช่วงหน้าโรงพยาบาลนพรัตน์หรือเข้าไปสวนสยามนะครับนี่กับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ พ่อจอย มาอัปเดตความคืบหน้า กับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูเส้นนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ช่วง เข้า หน้าโรงพยาบาลนพรัตน์ครับพี่น้องโอ้ยช่วงแยก แยกเข้าไปสวนสยามครับตรงข้ามกับโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับพี่น้อง นี่ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกับความคืบหน้ากับการก่อสร้าง สายสีชมพูมินบุรีแครายนะครับ นี่ครับ เบิ่ง ความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วครับพี่น้อง ฝากฟังทั้งนี้บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วนะครับ มามื้อนี้พ่อจอยมาอัปเดต ฝากฟัง ทั้ง เส้นรามอินทราใกล้ๆมินบุรีให้พี่น้องเบิ่งนะครับช่วงแฟชั่นไอแลนด์ช่วงกามสวนสยาม นี่ครับ กับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งฝากฟังทั้งนี้นะครับว่าความคืบหน้าไปฮอดไสจักเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู บางจุดบางช่วงก็คืบหน้าไปหลายแล้วครับบางจุดบางช่วงก็ติดขัดแน่ อาจจะมีปัญหาติดขัดเป็นบางจุดบางช่วงเนาะครับ คืบหน้าไปหลายแล้วครับพี่น้องเอ้ยครับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ใกล้สิได้นั่งใกล้สิได้ใช้การจราจรก็ ฝากฟังทางรถยนต์ก็ สิได้สะดวกสบายนะครับ สร้างแล้วนี่ก็ ไปอยากนั่งรถไฟฟ้าก็ขึ้นไปนั่งไปอยากนั่งรถยนต์สาธารณะรถตู้รถเมล์รถแท็กซี่ก็ เลือกได้ตามสบายครับ กับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู นะครับ ฝากฟังทางนี้ ใกล้ๆมินบุรีนี่ครับ พี่น้องเมืองครับ ช่วงสถานีขึ้นโค้งหลังคาวางคานเชื่อมต่อกันแล้วครับกับสถานีนี่ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง หน่วยงานก็ เร่งขึ้นนะครับ กับการก่อสร้างรถไฟฟ้า ทุกเส้นทุกสายทุกสถานีนะครับ บางจุดบางช่วงก็ ขออภัยด้วยครับพี่น้องอาจจะสะท้อนแสงแน่ มืดแน่นะครับทั้งครึ้มฟ้าทั้งครึ้มแดดทั้งครึ้มฝน ก็ถือว่าคืบหน้าไปหลายแล้วครับ จาก ต้นทางแถว มินบุรีนะครับนี่ครับ ช่วงสถานีก็ ก่อสร้างไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับแต่ละสถานีนี่ครับ คืบหน้าไปหลายแล้วครับ นะครับสถานี นี่แล้วก็เข้าไปมินบุรีนะครับ โค้งเข้าไปตลาดมินบุรีไปพุ่นแล้วครับ สำหรับคลิปนี้พ่อจ้อยอัปเดตไปเบิ้งสำนีกันเด้อครับพอกันไหมคลิปใหม่คลิปหน้าพ่อจ้อยสิไว้ใส่ออกไปทาง หนองจอกมินบุรีมินบุรีตรงไปเนาะพ่อจ้อยสิไว้ใส่ออกไปพุ่นนะครับ เพื่อสิไป ทำภารกิจนิดนึง เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อจ้อยได้เด้อครับ พอกันไหมคลิปใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ